นี่คืออยากจะพัฒนาสินค้าโดยที่ไม่ได้พัฒนาแค่ไปซื้อ product แล้วมาวางขาย เราต้องการดูตั้งแต่ประชุมหารือเลยว่าปัญหาคืออะไร สินค้ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เราสามารถพัฒนาเป็นอะไรได้บ้าง เราจะสามารถมีของอะไรนอกจากที่พวกผมเห็นได้บ้าง วันนี้อาจจะเห็นเป็นผ้าขาวม้า โนนแดงอาจจะมีอย่างอื่นมากกว่านั้นก็ได้
ก่อนก็ทำนา พอทำนาเสร็จแล้วก็ เวลาว่างแม่ก็สอนให้ทำเรื่องใหม่ พี่น้องของยายนี่มีสิบคน แต่ยายคนเดียวที่ทำได้นี่ ยายก็ขอภาวนาให้ลูกของยายนี่ทำต่อไป
เอาอย่าร้องไห้
อืม <laughs> ปลื้มใจ ก็ยายมันแก่นะก็จะให้ลูกทำต่อไปขาย ไปเลี้ยงตัวเจ้าของ
คือเราสามารถทำได้อยู่ค่ะ แต่ว่าตลาดก็ไม่เยอะถึงขนาดว่าชาวบ้านทุกคนถ้ามาทำหมดทุกคนอย่างนี้มันก็ มันไม่มีตลาดไปอะค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือมีผ้าฝ้ายเข้ามาด้วยอย่างนี้ค่ะ เศรษฐกิจเนาะ
แต่ก่อนนี่ไม่ได้ขายหรอก เก็บไว้เป็นเขาเรียกอะไรนะใส่เซิงเนาะเออเขาก็เอาเชือกมาหอยเอาเชือกมาหอยเสร็จแล้วก็เอาต้นเอาเสือนั่นผาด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 คนละเซิงสองเซิงสามเซิงพอถึงเวลาเสร็จก็พี่น้องมาก็แจกแจกแจกเริ่มต้นจากไม่มีอะไรก็พัฒนาแต่สมาชิกก็เริ่มต้นจากสี่สิบคน แล้วก็มาถึงหกสิบคนตอนนี้ก็ลอยล้อไปเมื่อแล้วก็เหลือรุ่นเนี่ยคือจากอายุน้อยที่สุดก็มาเป็นมากที่สุดก็เลยสืบทอดเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละเขามองเห็นอยู่ว่าเออโอเคแต่ว่าลูกๆเนี่ยจากเข้าไปเรียนจบปริญญาหลายคนเนี่ยก็ให้เขาทอบังคับเด้ ไปโรงเรียนครูเตระสามัคคีเนี่ยกลับมาเสร็จเนี่ยก็คือบังคับให้ทอให้ได้คนละหนึ่งผืน อ่าวางมาไล่กับมาทอพอปิดเทอมปั๊บก็ให้ทอให้เก็บลายอย่างนี้แหละเก็บทุกคนทุกคนจะต้องมีพื้นฐานแต่ว่าเขาจะเอาไม่เอาเรื่องเขาแต่เพราะว่าพยายามสืบทอด
จุดแข็งของเขาเลยก็คือเขาว่ามีกำลังแล้วแหละอยากจะทำสินค้าในชุมชนของให้ดีขึ้นให้รู้สึกว่าเออมันไปได้กว้างขึ้นชาวบ้านเองอ่ะอยากได้ไอเดียด้วยแล้วเขาก็พร้อมที่จะที่จะต่อยอดประมาณ
ปัญหาจริงๆคือก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยรู้เพราะว่าเราอาจจะแบบเป็นพ่อค้าแล้วเราไม่ได้ลงพื้นที่จริงๆพอเรามาลงพื้นที่จริงๆแล้วอ่ะปัญหาคือ คนเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องอ่ะแม้แต่วิสาหกิจเองหรือว่าคุณยายหรือคุณป้าเองเท่านั้นนะการเอาความเก่งทุกอย่างจะไปยัดให้เขาอ่ะมันเลยไม่สามารถจะไปต่อได้ให้เห็นภาพง่ายๆคือจะให้เขาผลิตเก่งด้วยขายเก่งด้วยออกแบบเก่งด้วยมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นสินค้ามันเลยอยู่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ถูกต่อยอดแต่ถ้าเกิดวันนี้เรามา connect กับเขาคือให้คุณป้าคุณยายเนี่ยผลิตอย่างที่เราอยากจะได้อย่างเดียว เราเอา part ของเอกชนมาช่วยขายเอกชนมาช่วยเติมในเรื่องดีไซน์มาเรื่องการหาตลาดให้มันคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ซึ่งเราไม่ได้การันตีว่า อี พี นี้มันทำให้ของจะขายได้ด้วยตัวเดียวฉะนั้นมันเหมือนเป็นการแบบเริ่มต้น kick off มากกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ก็หลังๆทุกภาคส่วนก็มาดูแลเรื่องชุมชนเยอะขึ้นโดยเฉพาะพัฒนาชุมชนก็มาร่วมกับกลุ่มบ่อยด้วยแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมทำให้กลุ่มก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นมีทาง จังหวัดทางบูรณาการทุกภาคส่วนมาช่วยกันกระตุ้นให้กลุ่มทอมีกำลังทอมีแนวโน้มที่จะแซงการทำนาได้เหมือนกันค่ะ
วัสดุของชาวบ้านน่ะไม่ว่าเขาจะทำด้วยใจ หรือว่าเขาใช้น้ำพักน้ำแรงของเขาเขาทอด้วยใจหรือว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์จริงๆลายพวกเนี้ยมีความดั้งเดิมมาแต่แต่ก่อนแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอาออกมาใช้ ในเชิงพาณิชย์สักเท่าไหร่แต่พอเอามาตกแต่งพวกเนี้ยวัสดุพวกนี้ดูมีมูลค่ามากขึ้นเลย
รู้สึกว่าชอบชอบดีไซน์มันครับชอบหน้าตามัน
ใช่ pattern สวย แบบเรียกว่าอะไรอ่ะพอพอสังเกตมองใกล้ๆมันดูเป็นแบบ เป็น pattern ที่สวยมาก
แต่จริงๆวันนี้เราแค่มาให้ไอเดียแล้วก็มาสวิตช์ของบางอย่างเฉยๆของมันดีนะแต่แค่ว่าต้องหาองค์ประกอบอื่นๆมาช่วยกันเติมหน่อยแล้วก็ใช้คนในพื้นที่ก่อนซึ่งจริงๆอ่ะดีไซน์ของเรา ก็ไม่ได้แพ้คนอื่นหรอกแต่อาจจะต้องให้น้องๆพวกนี้มี เวทีในการแสดงโอกาสแสดงฝีมือหน่อย ของมีเดี๋ยวจะเอา ครีเอทีฟมาเติมเอาดีไซเนอร์มาเติมเอาตลาดมาเติมเอา เอกชนมาช่วยขายลองดูว่ามันจะไปได้แค่ไหนเพราะว่าเราไม่ได้มาการันตีว่ามาถ่ายแล้วแบบโอ้มันจะขายได้แน่นอนแต่เราแค่เป็นตัว kick off ให้ ทุกคนที่อยู่บ้านเกิดตัวเองกลับไปทำให้มันได้ก็พอครับ